อ่ะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอ่าวันนี้ผมก็จะมารีวิว mod อีกแล้วครับโอเค อ่าก็อัพคลิปเกี่ยวกับ mod ทุกวันเลย <laughs> โอเควันนี้ก็อัพเซิร์ฟไปแล้วไอเกี่ยวกับเซิร์ฟสอนโพโพบ้านนะก็ไปดูด้วยนะครับโพลิ้นพันกันว่ะ ก็ไปดูด้วยนะครับก็สอนโพบ้านนะคลิปก่อนเนี้ยเออก็เพิ่งอัพวันนี้เองครับก็ไปดูด้วยนะครับโอเคอ่าเข้าเรื่องครับเข้าเรื่อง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 พูดผิดตลอด <laughs> โอเคอ่ะวันนี้ก็เป็น mod ที่ เอาไว้ ยังไงล่ะเหมือนย้อนเวลาครับก็ น่าจะย้อนเฉพาะตัวเรามั้ง ทำไมเหมือนลิ้นพันกันวะ โอเคเหมือนว่าน่าจะย้อนเฉพาะตัวเรานะครับมาลองมาดูมา ลองมาดูมาโอเค มา ก็ หาไอเทมอะไรวะมอดมอดมอดอยู่ไหนวะ รู้สึกว่าน่าจะช่องสามเหมือนเดิมครับไม่น่าจะช่องห้าอีกแล้ว อ่าช่องสามอีกแล้วโอเค ช่องสามอีกแล้วครับอ๋อ โอเคนี่ครับนี่ก็ต้องหาไอเม็ดแดงๆนี้มาครับนี่ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคราฟได้หรือเปล่าอ่าก็หามาครับแล้วก็กดครับแบบนี้ เนี่ยตั้งแต่มันจะไปกลับตั้งแต่ที่เราหยิบเม็ดสีแดงมาครับ แป๊บหนึ่ง มันยังกลับไม่หมดนี่หว่า อ๋อมันนับเวลายืนค้างด้วยโอ้โหตั้งแต่เริ่มเกม โอ้ มันไม่ใช่ตั้งแต่ไอเม็ดแดงๆนั่นแหละครับโอ้โห ตั้งแต่เริ่มเกม โอ้โห รู้สึกว่าตั้งแต่เริ่มเกมครับแบบนี้ครับ เนี่ยแหละ โอเค เฮ้ยยังไม่จบว่ะ โอ้โห อึบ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  โอ้อันนี้จำได้เลยมายืนทิ้งเม็ดแดง มันย้อนเวลาครับนี่ โอ้ยจบยังโอเคโอ้ยกว่าจะจบมา เนี่ยอ่ะสมมุติเรามานี้อ่ามันก็เนี่ยครับเริ่มจับแล้วเนี่ยมันจะเริ่มนับแล้ว มันจะเริ่มจำแล้วว่าเราไปตรงไหนตรงไหนบ้างแบบนี้ครับมันก็จะย้อน อ่าสมมติโดดโดดโดดโอเคโดดโดดโดด โดดโดดโดดซ้ายโดดโดดโดดขวาโดดไม่ใช่แล้ว โบกนี่หว่าอันนั้นนะ <laughs> โอเคเนี่ยอ่าเราโดดไปทางนี้อ่าโดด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 อ่ะโดดโดดโดด โดดโดดแบบนี้ครับเนี่ยก็ กดไปที่พื้นติ๊ก เนี่ยครับมันก็จะ ย้อนเวลาให้เราครับแบบนี้อ่า แบบนี้ครับ โอเค ของไม่หายด้วยครับ <laughs> ของไม่หายด้วยนะเนี่ยสมมติ ยังไงล่ะอ่ะเราขุดดินไป อ่ะแล้วเราจะย้อนเวลาปึ๊บ เรียบร้อย ของไม่หาย โอเค อ่ะ ก็สำหรับมอดนี้ก็เหมือนจะมีเท่านี้ครับ เพราะว่าช่องสามเอาอีกแล้วอ่า <laughs> ช่องสามก็มา มันมีไอเทมอยู่แค่นี้เอง ก็น่าจะมีอยู่แค่นี้ครับ อ่า คงไม่มีอะไรมาก ขุดก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็มีแต่แบบนี้ เออ ก็มีแต่แค่นี้ครับ อ่า หน้าสั่น หน้าสั่น โอเค อ่ะ ก็สำหรับมอดนี้ก็วิธีการลงนะครับ ก็นี่ครับ ให้กดไขควง กด Launcher Option แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวหมุนแป๊บ หมุนแป๊บ โอเค นี่ครับ แล้วก็กด Enable Mod พี อี Script Support นะครับ นี่กด Import นะครับ ลงตามปกติเลย Import Local Storage Download เนี่ยครับ เนี่ยจะอยู่เนี่ย Re Rewind Re อะไรสักอย่างนั่นแหละ เออ ก็กดลงไปครับ อ่า แล้วก็กด back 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 ไปเลย โอเค อ่า ก็สำหรับมอดนี้ก็เดี๋ยวจะลิงก์โหลดก็จะอยู่ใต้คลิปครับ โอเค อ่า ก็สำหรับวันนี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ บ๊ายบาย โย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 